ต้มยำผมใจก็ได้พี่
กำลังหาปลาต้มกินเลยพี่
อุ้ย ไปไหนแล้วโอ้ย
โอ้โห เกี่ยวหลังเหี้ย
โอ้
กลัวแล้ววิ่งชิบหายเลย
ตั้งใจตกหรือเปล่า
เฮ้ย สุดๆๆแล้ว
ดูคนด้วยคนตวัดอะใคร
โอ้ ใหญ่ไปป่ะ
เอาหมดละ
โอ้ยบึกเว้ย
บึกเหรอ
ไอ้บึก สัตว์ที่มันขึ้นได้ไหมไอ้บึกจริงอ่ะ
เฮ้ย บึกเลยเหรอ
เออ แต่เกี่ยวหลังว่ะ
เอ้ย บอกแล้ว กูตวัดนะไม่พลาดหรอก
ดันเกี่ยวหลังอีกยิ่งแรงมากกับปกติ
ขึ้นไหมโอ้โหบึกว่ะ
เออ แค่เกี่ยวปากก็หายยากแล้วเอาเกี่ยวหลัง
ต้องดูด้วยว่าคนตวัดอะใคร
เฮ้ย มันอยู่ที่คนเล่นนะพี่
โธ่มันดูที่จังหวะเว้ย
นี่เทโพไอ้เหี้ยหูดำ
เอาอีกอะ
ช้อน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 หยุดแล้วหยุดแล้ว พี่ช้อน
อยู่ช้อนทีเดียวสองตัวได้ไง
โอ้ยมันใหญ่เกินไป
ปลาอะไรวะ
เทโพ พี่ก็สู้อย่างนั้นดิ
ไม่เป็นไร
ปานไหมล่ะถ้าปานกับโพแน่
โพ
เทโพนี้ต้มได้ไหม
เกี่ยวหลังมันอ่ะเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นลงน้ำไปซะ
โอ้
โอ้ยเทโพเว้ย
ต้มได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
เขาไม่ให้นะปานไหนยิ่งเทโพยิ่งไม่ให้ไง
โอ้โห
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย